อ๋อเมื่อกี้เธอบอกเธอจะทำเป็นเปิดรถใช่ไหม
ทำอะไรอ่ะ ลงมาดิ
อ๋อ
one two three เปิดดิ รออะไรเปิดเปิด อุ้ยกระเป๋าเดินทาง
วันนี้ไปต่างประเทศ
เอามาทำไมอ่ะ
วันนี้จะเป็นพ่อค้า1 วันครับผม
นี่กระเป๋าพ่อค้า นี่รีวิวกระเป๋าพ่อค้านี่ดีไหมกระเป๋าพ่อค้าดีวะ
ก็ต้องดีแหละซื้อมาแพงละ
โคตรแบ๊วอ่ะกระเป๋าอ่ะ
ต้องรู้จักงานชีสไหมครับ
ชีสที่กินได้ใช่ไหมสีเหลือง
ใช่ครับ
ที่หนูชอบกิน
ใช่ครับ
ที่เจอรี่ชอบแย่งทำ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อุ้ยเขาเก่งวะ
เก่งเก่งเก่งงานชีสคืองานขายของขายของแบบอะไรก็ได้
ว้า ที่เรามาแย่งชาวบ้านเขาขายด้วย
ใช่ ถ้าปกติแล้วเราต้องไปจองที่ก่อนเป็นช่องเป็นล็อกล็อกล็อกจองไว้เพื่อที่จะมาขายเสียตังค์จองนะจ๊ะแต่อันนี้เราไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยครับมาขายฟรีๆเพราะเรามีเพื่อนครับเพื่อนของเรา
เพราะเราทำไม เพื่อนที่ดี
ที่แบบว่ามีความดังในระดับหนึ่ง
ระดับอะไรวะ
ระดับที่เขาบอกว่าเขาออกซิงเกิลใหม่วันนี้รู้สึก
โอ้แล้วเราก็จะมาแย่งที่ขายของเขาวันนี้
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนคนนั้นจะเป็นใครไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันไหมนะใช่ปะ
เอาคนที่ดูเราเป็นเพื่อนเหรอ
ทุกคนเลยเป็นเพื่อนเรา ดูกันไปดูกัน
ไป
เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อน
ไป
เรานั่งรอเวลาอยู่เวลาที่จะไปขายของ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเครื่องมันยังไม่ถึงเลยแล้วงานมันเริ่ม4 โมงป่ะ
ไม่รู้
แต่ตอนนี้4 โมงครึ่งงานชีสนี่บ่อยไหม
ไม่รู้
ก็เขารู้ <laughs> เขาบอกมีบ่อยไว้ใครว่างๆก็มาเที่ยวมาซื้อของมาเดินเล่นได้มีของถูกๆเพียบ
อันนี้เราไปขาย50 100อะไรอย่างงี้มั้ง 150
ใช่ของเราถูกมากเว้ยวันนี้เราจะมาขายเสื้อผ้ามือสองแล้วก็กิฟต์ติดผม
ถ้าสมมติว่าซื้อไม่ทันต้องไปซื้อที่ไหนเนี่ยถ้าสมมติมางานนี้ไม่ทันเป็นคนต่างจังหวัดอ่ะ
อ๋ อขายของอ่ะอ๋อซื้อไม่ทันซื้อที่
โอ้ย
มิสมาโกะ
ต้องซื้อ
miss.mago นะครับใน IG มี ทุกคนน่าจะรู้จนเอียนแล้วล่ะตอนจริงตอนนี้จริง
รอเวลา
แล้วกางเกงยีนเขาเข้ากับชุดเขาป่ะ
เทวะยังไม่ได้ซักเลยอ่ะ
ซื้อมาใหม่นะซื้อมาใหม่
ซื้อเมื่อวานแต่ยังไม่ได้ซัก
แล้วเขาโคตรดำเลยตอนนี้ใส่เสื้อสีขาวแล้วอย่างดำอ่ะ
บน
เดี๋ยวเราไปขายของกัน ตอนนี้หาไม่เจอหาเพื่อนไม่เจอนี่ฮะเสื้อผ้าหลากหลายครับมาเดินดูกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นพ่อค้าแล้วครับ
ใช่
หนึ่งสองสามแม่ค้า
จ๋านี่ไงเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
<laughs> รู้จักเปล่า
ชื่อพีชปณิชาค่ะ
จะติดช่องไว้แล้วติดช่องไว้ตรงหน้าคนเนี้ย
ติดช่องไว้ข้างหน้า
เพลงจะออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จริงๆ เพลงออกวันนี้ค่ะ อย่าลืมไปฟังนะคะ เพลงที่ชื่อว่าพรุ่งนี้ของเมื่อวานค่ะ
ดวงอาทิตย์ยังเหมือนเก่
นี่ไม่ได้เป็นคลิปสัมภาษณ์
เอาเหรอ
แต่หนูชอบเพลงพี่พีชอะเพลงล่าสุดอะ
เฮ้ยจริงเหรอต่อให้ใช่ปะร้องไง
เออ ไม่รู้ไม่ได้
ต่อให้วันพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกัน ไม่เป็น ไร
เพลงต่อให้คือเป็นเพลงแรกค่ะที่ทำเองนะคะก็อย่าลืมไปฟังใครที่ยังไม่ได้ฟัง
อ๋อ จัดไป
จัดไป
ต่อให้
อันนี้ขายอะไรเนี่ยเธอ
อะไร25จ้า400ก้านปิดก่อนมาช่วยกันก่อน จะผูกเนี่ย
ไม่ช่วย
เขาเจาะรูไว้แล้วแล้วเขาจะมาห้อยต่อ
ไม่ช่วย ไม่ช่วย
สู้ค่ะสู้
ได้เข้ามาครับ
นี่กิฟทั้งหลาย
อันนี้สวยดอกไม้อันละ25ครับ2อันให้ราคาพิเศษ50 บาทเลย
อุ้ย พิเศษจัง เอาไว้ในไหนถ่ายจังเลยนะเหนื่อยอยู่เนี่ย ร้านเราค่ะ
เรายึดเลยเจ้าของร้านไม่อยู่
เจ้าของร้านไปไหนอะเธอ
ลงร้านไปถ่ายรูปเล่น
ครับ
อาบน้ำ
เขากำลังไลฟ์กันอยู่นะจ๊ะทุกคน
คลิปนี้จะลบไหมลบจ้า ลบเลย
อันนี้คือบรรยากาศระหว่างขายของเด้อ
หาอยู่ มือสองครับเสื้อผ้าจะเป็นมือสองเนาะ
นี่
อันนี้ก็ออกเหรอ
พี่ก้าน
ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ครับผม
ใครดูฮันไลฟ์ไหม
คือตอนนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายเอาไปลงช่องด้วยแล้วก็ถ่ายไลฟ์ด้วยเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรก่อนนะฮะเขาถามขายได้กี่ตัวแล้วครับ
เยอะ
เยอะนี่กี่ตัวครับ
เป็นความลับ
ขายได้แล้ว200แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะทำการถือเคล็ดนะคะ
เคสคือถ้าขายได้ชิ้นแรกใช่ไหมเอาเงินที่ได้ไปตบ
เออ นี่ตบเองตบ
<laughs> เป็นแม่ค้าเต็มตัวใช่ไหม <laughs>
แกงเก่งนะร้านนั้นก็น่าซื้ออะเสื้อแบบนั้นก็โอเคนะใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาขายของไม่ใช่จะมาซื้อของ
แต่เหมือนเรามาซื้อของมากกว่าไม่ได้มาขายมายืนคุยนี่โดนมาละ
นี่ไงโดนมาแล้วเนี่ย ร้านเดียวกัน
ร้านตัวเองเลย
ใช่โดนมาแล้ว
ซื้อของร้านตัวเองอะไรเนี่ย
ใช่ชอบโบ
แล้วนี่คือเขาก็เหมือนกันเว้ยเขาเห็นตรงโน้นเสื้อโน้นเห็นเปล่าสีชมพูนั่นน่ะจะโดนและเสื้อโอปป้าเกาหลี
ตัวร้อยโคตรถูกเลย
จะได้ตังค์หรือเสียตังค์มากกว่ากันวะเนี่ย
โคตรเสียวอะ
เป็นไงบ้าง
ร้อนอะ ก็ขายโอเคนะ ไม่ถึงกับดีไม่ถึงกับแย่ใช่
เรื่อยๆใช่ไหม
เนี่ยคนก็ดูเรื่อยๆ
เหนื่อยปะเหนื่อยปะ
ทุกวัย ไหนก็พักไม่รักก็พอ
คนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมา
เนี่ยชอบลายๆน่ารัก
กำลังหาเรื่องเสียตังค์กันอยู่นะจ๊ะ
ได้แบบไหน เนี่ยสีสวยดี ถ่ายอยู่เหรอ
อันนี้เท่าไหร่
ได้มาแล้ว 2 ตัวคือจะมาขายของไงแต่ว่า
เป็นไง มาขายของแต่เสียตังค์เอง
เสียตังค์
อันนี้เท่าไหร่
ไม่นับแนะนำให้มานะมีหลายร้านดีๆเลยเนี่ยเสียตังค์เองนะเนี่ย
ใช่ นี่เดี๋ยวไปดูชุดว่ายน้ำต่อนะจ๊ะ
เธอ
เนี่ยมันโชว์หลังอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่อนุญาต
แต่มันสวยมากเลยนะคะ
ทุกคนว่าไงครับผ่านไหมครับ
เนี่ยแล้วก็มีตัวเนี่ย น่ารักอะน่ารัก
โอ้ย เหนื่อยใจไม่ชอบไปแฟนโป๊สุดยอดไปเลย
ทำอะไรอยู่
กำลังมีคนมาซื้อแล้ว
เจเมย์ ทำอะไรอยู่
เขียนขายของ
ขายของใช่ไหมเป็นแม่ค้าที่ดี
มืดเวอร์เวอร์ตอนนี้มืดเวอร์เวอร์
ใช่ ต้องใช้แสงไฟจากโทรศัพท์ช่วย
ช่วงพักผ่อน
โอเค
เรามาหาอะไรกินก่อน ซื้อน้ำซื้อน้ำเมย์ฝากซื้อน้ำเมื่อกี้ร้อนและเหนื่อย
ทดลองเป็นพ่อค้าอะ
ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง
โหขายตั้งแต่
อืมขาย
4 โมง5โมงถึงทุ่มหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้3 ทุ่มแล้วเลยเวลานอนแล้ว
มืดมาก
จริงเหรอ หน้าเยอะมากอากาศร้อนมากเลย30 กว่าองศาเพื่อนมุกมาเพื่อนมุก
ไปค่ะ ร้อนเนาะ
เป็นเสียงสองเลย
นี่น้ำฟูค่ะ
ความมันดิมันแบบมันมาก
มันมากเลยค่ะ วันนี้ไม่ใช่ไขมันนะคะ หน้ามัน
ไปแล้วบ๊ายบาย
แค่นี้เหรอ
เหนื่อย
ขายได้เยอะปะ
ก็โอเคนะได้ค่าที่จอดรถละ
แต่จริงๆถ้านอนอยู่บ้านก็ไม่เสียค่าที่จอดรถ
ว่าเหนื่อย สนุกไหมวันเนี้ย
สนุกดีประสบการณ์พ่อค้าแม่ค้าก็กดติดตามนะครับถ้าไม่อยากพลาดไลฟ์แบบมั่วๆของเรา
ก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าสมมติว่าอะไรนะ อะไรวะเราจะไลฟ์แบบสุ่มเวลาแล้วก็จะได้มาคุยคือตอบทุกเม้นต์พอแล้ว
ลาก่อนลาก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย แกเขาไม่ชอบ
<laughs>